Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรัก ระหว่างความรักครั้งเก่าและความรักครั้งใหม่นะคะ ของชาวธาตุน้ำทั้งหลาย ประจำปักหลังเมษายน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ สถานการณ์ความรักครั้งเก่าและสถานการณ์ความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะคะ เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์คุณกับรักครั้งเก่าก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะคะว่าในช่วงปักหลังเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มีหกถ้วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆ สิ่งที่เคยเป็นอดีตที่เคยผ่านมา ไฮยังมองว่านะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้จริงๆในตัวคุณในบางความรู้สึกบางโมเมนต์เนี่ยแอบมีความคิดถึงแอบมีความเป็นห่วงหรือยังมีความรู้สึกว่า move on จากปัญหาเก่าๆไม่ได้ไหมนะคะ เราเองอาจจะแต่มันมีเรื่องของความมีเหตุผลในใจเราเองมากขึ้นและในช่วงเมษายนนี้นะคะ ในปีที่ผ่านๆมาหรือในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณเองอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างกับรักครั้งเก่า มันเป็นวันครบรอบอะไรของเราไหม วันที่เราได้ไปเจอกันอะไรหรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าอยู่ๆเรื่องราวเก่าๆมันผุดขึ้นมานะทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณกังวล และทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นบททดสอบใจ เพื่อให้เราลืมรักครั้งเก่าในช่วงนี้ให้มันผ่านพ้นไป หรือรวมไปถึงอาจจะได้ยินข่าวสารเรื่องราวคนรักเก่าเนี่ย ผ่านมาจากคนใกล้ตัว ผ่านมาจากคนข้างๆคุณนะคะ เขาพยายามที่จะดูโซเชียลมีเดียมีเดียของเรานะคะ พยายามมาติดตาม พยายามมาส่อง บางครั้งเราเองก็ อยู่ๆมันก็อาจจะกลับมาคิดบ้าง เก็บมาคิดบ้างนะคะ แต่ฮายังไม่ได้มองเห็นถึงความคิดถึง ถึงความรู้สึกดีของคุณ มันเหมือนเป็นบททดสอบมากกว่านะคะ ที่ตัวคุณเนี่ยจะต้องหนักแน่นและผ่านเรื่องราวที่มันทำร้ายจิตใจคุณไปให้ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดนะคะ เขาเองกำลังตามหาคุณอยู่ไหม กำลังรอคอยคุณอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ เหมือนพยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะมาเรียกร้องความสนใจจากเรา พยายามที่จะบุกเข้าหาคุณนะคะ กระตือรือร้นกับความสัมพันธ์ อยากที่จะมีการวนเวียนกลับมามากขึ้น อยากที่จะรู้สถานการณ์ความเคลื่อนไหวของเรา หรืออาจจะกลับมาให้กำลังใจคุณนะคะ กลับมาให้กำลังใจเรา กลับมาสนับสนุนเรา หรือกลับมาขอโอกาส อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเราสองคนให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยชาวธาตุน้ำนะคะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นมากขึ้น ไม่ค่อยที่จะใจร้อนหรือว่าอารมณ์ไม่แปรปรวนและก่อนที่คุณจะมีความรู้สึกก่อนที่คุณจะทำอะไรในช่วงนี้คุณมักจะทบทวนอยู่ตลอดเวลา นะคะ เริ่มระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เริ่มมีเหตุผลมากขึ้น พยายามใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ มีปัญหาไม่ค่อยอยากจะบอกใครด้วย บางทีรู้นะว่าปัญหารักครั้งเก่าเป็นอย่างไร แต่เราเองเลือกที่จะนิ่ง เพราะไม่อยากที่จะให้ใครมารู้นะคะ ว่าเรายังพยายามอยากที่จะรู้เรื่องราวคนเก่าอยู่ ตอนนี้คุณค่อนข้างชัดเจนกับการที่อยากที่จะจบแล้วก็ไม่อยากที่จะต้องกลับมา move on เป็นรูปหัวใจอีกนะคะ ไม่อยากจะกลับมา move on แล้วมันเป็นวงกลมคุณเองอาจจะเหนื่อย พยายามอยากที่จะหนี เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มรู้สึกได้ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วว่า สุดท้ายแล้วการกลับมาเป็นรักครั้งเก่ากลับมาเป็นรักครั้งเดิม มันอาจจะต้องใช้ความหนักแน่นใช้ความพยายามมากขึ้น และสิ่งที่คุณกลัวก็คือ กลัวว่าถ้ากลับมาแล้วคนรอบข้างของเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะไม่โอเคกับการที่ตัดสินใจกลับมาของคุณหรือไม่ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า สถานการณ์ต่อไปของคุณทั้งสองคนนะคะ กับรักครั้งเก่าเนี่ย ไฮก็ยังแอบเล็งเห็นว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกลับมาง้อกลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดี อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่มากที่สุดสำหรับเขานะคะ อาจจะมีเริ่มแสดงอาการหึงหวง หรือเริ่มเรียกร้องความสนใจ เริ่มพยายามทำให้คุณรู้ตัวค่ะว่าเขากำลังรอคอยคุณอยู่นะ กำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆ รู้หมดนะว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นอย่างไร คุณโอเคดีไหม ถ้าคุณไม่โอเค ถ้าคุณเจอกับรักครั้งใหม่นะคะ แล้วคุณเนี่ยไปไม่รอด หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปในทิศทางที่ดี เขายังคงรอคอยในการกลับมาของเราสองคนอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวธาตุน้ำหนักแน่นนิดนึงละกันเนาะ เพราะไฮเองก็มองเห็นแล้วแหละว่าคุณเป็น The Emperor แล้วนะคะ เริ่มมีเหตุผลมากขึ้น เริ่มหนักแน่น เริ่มหนักแน่นมากขึ้น แต่หลังจากนี้ไปนะคะ ก็พยายามที่จะต้องหนักแน่นมากขึ้นกว่าปกติละกันเนาะ ถ้าใครรู้สึกว่ากลับไปแล้วมันต้องมีอะไรที่มันต้องเป็นแบบเดิมจบแบบเดิมนะคะ ช่วงนี้เมินเฉยได้เมินเฉยใส่กันไปเลยนะคะ จะได้ทำให้ตัวคุณเองไม่ใจอ่อนด้วยเนาะ อืม สถานการณ์คุณกับคนรักใหม่บ้างดีกว่านะคะ เมษายนปลายเดือนนี้ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ สถานการณ์คุณกับรักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรบ้าง เอาจริงๆแล้วช่วงนี้คุณก็ยังกลัวนะ ใจลึกๆแล้วยังแอบกลัวเหมือนกันนะคะ กับรักครั้งใหม่หลายๆคนอาจจะได้การติดต่อมาจากครอบครัว เพื่อนฝูงคนรอบตัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ แนะนำให้เราสองคนได้มาเจอกัน หรือหลายๆคนอาจจะไปงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์ รวมไปถึงนะคะ โลกออนไลน์เนาะ เออ คนนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกันมาก่อน เคยเรียนที่เดียวกัน เคยทำงานร่วมกัน คือคุณทั้งสองคนนะคะ กับรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย เคยมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เคยมีการติดต่อกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ รู้จักกันมาก่อนแหละ แต่อาจจะไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันเนื่องจากจังหวะและโอกาสมันไม่ใช่ ก็ระมัดระวังละกันนะคะ ยังมองว่าเป็นคนเก่าๆเนาะ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้นะคะ โควิด สิบเก้า มาก็อาจจะได้เจอกันจากโลกออนไลน์ มีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ มีอายุมากกว่าเรานะคะ ได้เจอกันจากทางโลกออนไลน์ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนิดนึงนะ อ่า เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนิดนึง และเขาคนนั้นก็น่าจะเคยมีประสบการณ์ที่มันไม่ดีเกี่ยวกับความรักมา มีบทเรียนมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเจ้าชะตาเองก็ได้นะคะ กรกฎพิจิกมีน ที่ยังคงจำเรื่องราวรักครั้งเก่าอยู่ความผิดหวัง มีสเปคและนะคะ สเปคในที่นี้ก็คือพยายามเลือกมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วเคมีมันไม่ตรงกัน คุยกันแล้วมันไม่ใช่ หรือคุยกันแล้วมันต้องจบแบบเดิม คุณเองก็จะพยายาม เขาเรียกว่าเว้นระยะออกห่างเพื่อไม่อยากจะให้ใจให้มันเสียเวลานะคะ อืม ส่วนรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย เขาเองก็โสดสนิทเหมือนกันนะ รักครั้งใหม่เขาเองก็โสดสนิทเหมือนกัน แต่แอบมองว่าระวังนิดนึงละกันเนาะ เขาเองอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ มีสเปคเยอะ มีความกลัวค่อนข้างที่จะเยอะ กังวลเยอะ เลือกนิดนึงนะคะ อาจจะคุยหลายคนนะ คุยในทางโลกออนไลน์ อาจจะไม่ได้มีเพียงคุณแค่คนเดียว ให้ยังมองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำ เขายังระวังตัว เขายังไม่อยากที่จะคิดอะไรที่มันวุ่นวายมากในตอนนี้ พยายามที่จะพักใจตัวเองได้การเปิดใจในครั้งนี้เนี่ยก็คือดึงคุณเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน พยายามประคองอารมณ์ แต่ยังไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักที่มันมีความชัดเจน ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน ตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเราเหมือนกันนะคะ ยังไม่มั่นใจในตัวเรา ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังอยากทบทวนไปก่อน ว่าประเมินความสัมพันธ์นะคะ ว่ามันจะไปได้ในทิศทางที่ดีไหม เขาเองเริ่มมีการวางแผนและในตอนนี้ค่ะยังมองว่าตัวเขาเองยังมีความลังเลใจ มีความไม่มั่นใจในตัวเอง คุยๆไปก่อน รอดูไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เร่งรีบ ยังไม่อยากที่จะให้ใจ ยังรู้สึกกลัวนะ กลัวว่าถ้าการที่ให้ใจเกินไป ทุ่มเทเกินไป แล้วเดี๋ยวเราจะลำบากใจไหม เราจะอึดอัดใจหรือเปล่า หรือเราไม่โอเคกับการที่เขาจะพยายามทำให้กับเรามากกว่านี้ ซึ่งบอกตรงๆนะว่า อืม คนรักใหม่นะคะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นในการคุยกันระวังนิดนึงละกันนะคะ ระวังว่าเขาก็มีตัวเลือกนะ หรือว่าอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วไหม มีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่า มีคนในใจอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มันมีเกณฑ์ที่เขากำลังจะสับรางเกิดขึ้นและกำลัง พยายามที่จะ เก็บกักความรู้สึกเอาไว้นะคะ ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกออกมา พยายามเว้นระยะ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ใน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้เนี่ย เราเองก็จะได้คุยกันแหละนะคะ แต่ในเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ในตรงนี้ หากยังมองว่าคุณเองยังไม่ประสบความสำเร็จ ระมัดระวังไปคุยกับคนที่มีเจ้าของด้วยละกันเนาะ หรือว่าระมัดระวังว่าคุณเองก็อาจจะมีคนคุยนะคะ ถ้ายังจะต้องไปติดต่อกับรักครั้งเก่าอยู่เนี่ย ระมัดระวังการสับราง ให้ความสำคัญ อย่างเขาเรียกว่าให้ความสำคัญไม่เสมอกันนะคะ ก็คือแบบมีความไม่ยุติธรรมในการให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน ยังไงก็ต้อง หลีกเลี่ยงตรงจุดจุดนี้ด้วยละกันนะคะ ชาวธาตุน้ำ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์เนาะ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ชาวธาตุน้ำตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกไฮหน่อย สวัสดีค่ะ